สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณี ขณะนี้ 10:45 นาทีนะครับ 10:45 นาที ครับผม พี่พุทธนมให้คุณป้าด้วยเด้อพี่ คนท้องวางลงพี่ท้องวางลงเด้อ เดี๋ยวจะมีทั้งคนป่วยคนท้องมาให้นะครับ
อันนี้เป็นน้ำมนต์ได้ใช่ไหม
สาธุสาธุครับ นะครับภาพก็อาจจะสั่นจะเอียงสักนิดสักหน่อยเนาะ เพราะว่าก็นำนมนำน้ำ ให้คนท้องคนป่วยคนชราหรือว่าเด็กๆนะครับ สาธุสาธุครับ หลวงปู่มั่นนะครับ ภูริทัตโตนะครับ พี่น้องท่านได้นำมาให้ หลวงตาท่านเคาะนะครับท่านไม่ได้เคาะเพราะว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับ แต่ถ้าพี่น้องนำมาถวาย หลวงตาท่านจะกราบแล้วก็ จะได้นำรูปหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ขึ้นรถนะครับ นมเอาให้เด็กเลยนะพี่เด้อ ดอกไม้ไปบูชาพระที่บ้านนะครับ นมให้เด็กไปดื่มนะครับ คนป่วยด้วยพี่นี่พี่ ตั้มดั้มซิ่งครับ สวัสดีครับผม <laughs> ครับผมขอบคุณครับผมวันนี้ผมไลฟ์ช่องศรัทธาเด้อพี่เด้อ ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นครับ ตั้มดั้มซิ่งบอพี่น้องเพิ่นถามครับตั้มดั้มซิ่งครับ สาธุสาธุครับผม น้ำส้มสดครับหลวงตา น้ำส้มสดครับ อย่าเพิ่งถ่ายภาพนะครับ
หลวงปู่ฉันน้ำงดถ่ายรูปนะคะหลวงปู่ฉันน้ำงดถ่ายรูปนะคะ
ค่ะค่ะ อันนี้คือภาพบรรยากาศนะคะ ภาพบรรยากาศเมื่อกี้ถวายน้ำหลวงตาท่านนะคะ ก็เลยชุลมุนนิดหน่อยนะคะ กินเลยพี่พศ thank you thank you thank you อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ของศรัทธานะคะ ที่ท่านได้มาร่วม อนุโมทนาบุญนะคะ ที่ท่าน ทั้ง ญาติธรรมนะคะ ญาติธรรมของเราก็เยอะทีเดียวนะคะ อันนี้หน้าวัดประคำนะคะ หน้าวัดประคำ อันนี้เป็นทีมกู้ภัยนะคะ ทีมพี่ๆกู้ภัยศรัทธาใจบุญนะคะ อันนี้เต็มรถไปแล้วนะคะ เต็มรถแล้วนะคะ นี่ก็เต็มรถแล้วนะคะ คันนี้ก็เต็มรถไปแล้วนะคะ <laughs> ยางแบนเลย บรรยากาศนะคะ ถ่ายบรรยากาศนะคะ ให้ศรัทธาท่านได้รับชมนะคะ นี่ก็เต็มไปอีกคันนะคะ คือถ้าเราเข้าตัวเมืองรถจะ เต็มทุกคันนะคะ เต็มทุกคัน มีกี่คันก็เต็มทุกคันนะคะ ก็เมื่อกี้ชุลมุนนิดหน่อย ถ้ากล้องสายกล้องอะไรก็ขอโทษขออภัย เพราะว่า พอดีหนูถวายน้ำส้มคั้นนะคะ ขอบคุณญาติธรรมนะคะ ที่นำน้ำส้มคั้นมานะคะ หนูก็เป็นตัวแทนให้ท่านนะคะ เพราะว่าท่านไม่ว่างนะคะ ท่านมาได้แป๊บเดียว เราก็เป็นตัวแทนนะคะ ที่จะนำถวายให้ศรัทธานะคะ ก็หลวงตาท่านได้ฉันให้แล้วนะคะ น้ำส้มคั้นนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ กับศรัทธาธรรมที่นำมาให้นะคะ พอดีก็ลืมถามชื่อด้วยนะคะ เมื่อวานนี้รีบนะคะ ก็อนุโมทนาร่วมบุญกันนะคะ ก็สำหรับศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มาในวันนี้นะคะ ก็รถเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถศรัทธาใจบุญนะคะ ที่ท่านมาร่วมขนน้ำนะคะ เป็นทีมงานนะคะ ของพี่ๆกู้ภัยนะคะ นี่นะคะ เต็มเกือบทุกคันแล้วนะคะ พี่น้องศรัทธาค่ะ ก็เยอะทีเดียวนะคะ นี่นะคะ เราจะให้ชมบรรยากาศด้านหลังกันบ้างนะคะ เพราะว่า เสี่ยตั้มนี่อยู่ ด้านหน้านะคะ พอดีโทรศัพท์นะคะ มันร้อนนะคะ เอาเครื่องนี้มาเปลี่ยนนะคะ ก็เลย ถ่ายนะคะ ให้ศรัทธาได้ชมเบื้องหลังกันบ้างนะคะ ชมแต่เบื้องหน้าเนาะ นี่นะคะ รถเยอะมากนะคะ ที่ท่านมาเป็นทีมงานกู้ภัยของเราวันนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็เยอะมากนะคะ ด้านหลังก็เยอะมาก นี่นะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดนะคะ คันนี้นี่สวยมากนะคะ โดนใจมากเลยนะคะ เนี่ย อยากได้แบบนี้มากเลยนะพี่น้อง คนนี้หลับไปแล้วนะคะ กู้ภัยนะคะ นครราชสีมานะคะ ขอบคุณนะคะ เป็นทีมงานของกู้ภัยนะคะ ทุกๆภาคส่วนเลยนะคะ อันนี้เป็นทีมงานพระใหญ่นะคะ มูลนิธินะคะ พระพุทธมิ่งมงคลนะคะ คันนี้มาจาก จังหวัดภูเก็ตนะคะ มาจากจังหวัดภูเก็ตนะคะ พระใหญ่นะคะ เมือง ภูเก็ตนะคะ ท่านก็อนุโมทนาบุญร่วมนะคะ มาจากภูเก็ตนะคะ คันนี้ก็เดินทางมากับเรานะคะ จนถึงนครพนม นะคะ ก็จะไปจนถึงนครพนมนะคะ นี่นะคะรถศรัทธานะคะศรัทธาทีมงานนะคะภาพบรรยากาศนี้นะคะหาชมไม่ได้นะคะเพราะว่า เราไม่ได้ ซื้อไม่ได้นะคะ ศรัทธานี่โอ้รถเยอะมากนะคะหนูขออนุญาตนะคะจะต้องขึ้นรถแล้วเพราะว่าไม่งั้นจะไปไม่ทันนะคะ ค่ะก็ขณะนี้นะคะขึ้นมาอยู่บนรถแล้วนะคะ รถติดนะคะเพราะว่า เป็นซอย2เลนนะคะเป็นซอย2เลนรถก็ติดนะคะ ก็ถ้าไม่งั้นหนูจะออกไม่ได้นะคะต้องรีบนะคะต้องรีบตามท้ายขบวนนะคะเวลาเราจอดนี่เราต้องรีบตามท้ายขบวนถ้ารอนานนี่คือเราออกไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็จะรอนานมากนะคะเป็นชั่วโมงนะคะกว่าจะตัดออกได้นะคะเพราะ เส้นทาง เป็นทาง2เลนแล้วก็แคบด้วยนะคะถ้าทาง4เลนไม่มีปัญหานะคะ ก็จะ ถ่ายทอดให้ศรัทธาได้รับชมนะคะศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะท่านศรัทธาที่อยู่ทางบ้านนะคะแล้วก็ศรัทธาที่ ติดตามการจาริกธุดงค์นะคะขององค์หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒก็ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะคะใกล้แล้วนะคะอีกไม่กี่อึดใจนะคะท่านก็จะจาริกถึงนครพนมแล้วนะคะระยะทางขณะนี้นะคะก็เหลือประมาณ400กว่าโลนะคะก็เป็นกำลังใจนะคะให้ ทุกคนทุกท่านแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ตัวเองที่ จาก ภูเก็ตนะคะก็จะไปถึงนครพนมกับเขาเหมือนกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้ สำหรับตัวเองด้วยนะคะที่บุกป่าฝ่าดงนะคะ <laughs> มาจนถึง นครพนมนะคะจะถึงแล้วนะคะจะไปให้ถึงนะคะก็ตามที่สัจจะอธิษฐานนะคะได้อธิษฐานไว้นะคะว่า ได้พูดไว้นะคะว่าเราจะต้องไปให้ถึงนะคะถ้าเราไม่มี คำสัตย์อธิษฐานนะคะเราไปบ้างไม่ไปบ้างก็ไม่เป็นไรแต่นี่เสี่ยตั้มนะคะท่านได้ให้สัจจะกับองค์หลวงตาท่านไว้ตั้งแต่อยู่ถ้ำผาแตงแล้วนะคะว่าจะติดตามว่าหลวงตาท่านนะคะบอกว่าถ้าเสี่ยตั้มนะคะถ้าหลวงตาไปภูเก็ต ตั้มก็จะไปกับหลวงตาเหมือนเดิมนะคะก็คือ ให้พี่น้องศรัทธาคิดเอาเองนะคะว่า จะ คือเหมือนคำ ให้ท่านคิดเอาเองนะคะคือ เหมือนถ้าเราพูดเหมือนจะว่าเข้าข้างตัวเองหรือเปล่านะคะแต่หลวงตาท่านบอกว่าถ้าหลวงตาจาริกไปภูเก็ตโยมตั้มก็ต้องติดตามหลวงตาไปเหมือนเดิมนั่นแหละหลวงตาว่าอย่างนี้นะคะเราก็ไม่มีคำจะพูดเพราะว่ายังไม่ได้เกี่ยวข้าวด้วยนะคะแต่ หลวงตาพูดแบบนั้นเราก็ต้อง นะคะทำหน้าที่ของเรานะคะให้ดีที่สุดนะคะเราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะรับชมที่ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเชนีแล้วก็ตั้มดัมซิ่งด้วยนะคะสาธุบุญนะคะทุกคนทุกท่านที่ร่วมรับชมและก็ร่วมบุญด้วยกันกับเราสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ